ดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงนี้ก็มีข่าวที่อาจจะกระทบกระเทือนใจชาวพุทธนิดนึง อาจารย์ครับเหตุการณ์นี้ควรจะ อาจารย์วิเคราะห์ว่าควรจะ ชาวพุทธควรจะวางจิตยังไงหรืออะไร
ผมว่า มันมีเคยมีคนถามผมนะ
ครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความผิดของใคร
ครับ
ผมก็บอกว่า ถ้าเป็นตัวบุคคล ก็คือเราก็ต้องบอกว่ามันเป็น ความผิดของทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะ ทีนี้ถ้าเกรงว่า ก็คือถ้าเกรงว่าจะไปกระทบตัวบุคคล ก็ตอบได้ว่ามันเป็นความผิดของ กิเลสของแต่ละฝ่ายที่แสดงออกต่อกัน ทั้งกิเลสของผู้หญิงและของผู้ชาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคงไม่ได้ นะครับต้องโทษทั้งสองฝ่าย นะครับตรงนี้ครับ แล้วลักษณะของการทำใจ การเชื่อก็ทีนี้ผมว่าไอ้ข่าวตัวเนี้ย ให้เขาเล่นกันไปเถอะ เพราะสื่อมวลชนก็ต้องเล่นตามข่าว
ครับ
ส่วนจริงลึกซึ้งแค่ไหนอย่างไรนั้นก็มันคงมีเนื้อแท้ของมันอยู่
ครับ
แต่ว่าฝ่ายที่จะสืบสวนข้อเท็จจริงตรงนี้เราก็รอตำรวจเขานิดหนึ่งเถอะเพราะว่าตำรวจเขาก็ติดตามทำอยู่
ครับ
นะครับเชื่อว่าเขาก็คงมีใจเป็นธรรม ทีนี้สำหรับชาวพุทธเราทั่วไปเนี่ยจะทำใจยังไง ผมว่า ก็ในเมื่อพูดไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของ กิเลสของทั้งสองฝ่าย ถ้าเรายอมรับว่า ทั้งฝ่ายผู้ชายฝ่ายผู้หญิงมีกิเลสด้วยกันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าขาดสติ นะครับเพราะฉะนั้นปุถุชน ก็มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมองดูว่า ไอ้พฤติกรรมของคนทั้งสองเนี่ยมาอาจจะของฝ่ายเนี่ย เราถามว่ากระทบพุทธศาสนาไหม กระทบคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ผมว่าไม่กระทบนะ เพราะพระพุทธเจ้าพูดตามความเป็นจริง ตามหลักของอริยสัจนะ ว่ามีปัญหาก็มีเหตุเกิดของปัญหา แล้วก็มีทางแก้ปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่กระทบคำสอนพระพุทธเจ้า แต่อาจจะกระทบ ตัวศรัทธาของสาธุชนอันนี้กระทบแน่ ถ้าสาธุชน ผูกศรัทธาไว้กับตัวบุคคล เช่นพระสงฆ์ หรือผู้ที่ทำความผิด แน่นอนถ้าเราคิดว่าศาสนาเนี่ย คือตัวของบุคคลนั้นนะ อันนี้กระทบ เราอาจจะเกิดความเสื่อมศรัทธาไม่อยากทำบุญกับพระ แต่ถ้าเราแยกออกนะครับว่าพระก็ไม่ได้มี ทำอย่างนั้นทั้งหมด ในส่วนที่ท่านตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามมรรคมีองค์แปด อย่างที่พระเจ้าสอนก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเหล่านี้ได้ทำมีพฤติกรรมอย่างนี้ แล้วก็ถูกคัดออกไปแล้ว ด้วยกรรมของท่านเองเนี่ย ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
ที่กรรมของท่านมาช่วย จัดสรร และก็คัดท่านออกไป แล้วก็ยังดีแล้วที่ท่านยังมี หิริโอตตัปปะระดับหนึ่ง ว่า พอมีคนรู้เบื้องต้นถ้าอาจจะตายใจว่าไม่มีใครรู้ ก็ยังไม่เกิดความเกรงกลัว แต่ว่าพอรู้ว่ามีคนรู้ สังคมรู้ ท่านก็เกิดความกลัวโอตตัปปะขึ้นมา ก็ทำให้เกิดหิริตามมาด้วย ก็เลยชิงสละสมณเพศ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดี ซึ่งเราไม่ต้องยุ่งยากไปจัดการ แต่ทีนี้ก็ ข่าวต่อไปจะแค่ไหนอย่างไรต้องดูบทสรุปของตำรวจ ว่าที่เจ้าที่ทางบ้านเมืองซึ่งเขาก็ คิดว่าก็มีความเป็นธรรมนะ ที่เขาก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหาอะไร เพียงแต่ว่าเขาดูตามข้อเท็จจริง ข้อมูลที่มันเป็นแล้วก็เผยแพร่ ซึ่งที่เผยแพร่นะผมว่าตำรวจก็ไม่ได้มีจงใจเผยแพร่ที่ไม่เกิดความเสื่อมเสียหรอก แต่ว่า สื่อมวลชนในเมื่อมันเป็นข่าวอย่างนี้ก็ต้องแค่คุย คือทุกฝ่ายทำหน้าที่ ว่าทุกฝ่ายทำหน้าที่ไอ้ส่วนทำหน้าที่จะเกินเลยไปมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ก็อยากให้สติกัน ว่าอย่าไปเรื่องสนุก จนกระทั่งคิดว่าเป็นการค้า เกินเหตุซึ่งมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างซึ่งมันตรงเนี้ยมันก็กระทบกระเทือน ต่ออะไร ต่อชาวบ้านที่ศรัทธาไม่มั่นคง ต่อคำสอนพระพุทธเจ้า ศรัทธาไปผูกอยู่กับวัดกับวัตถุหรือกับตัวบุคคล ก็อาจจะกระทบบ้าง แต่ว่าก็อยากทำใจว่า อันนี้แหละเป็นจุดดีที่เรา พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ที่มุ่งจะรักษาพระศาสนาเนี่ย คงต้องเผยแพร่หลักคำสอนที่เป็น ตัวธรรมะจริงๆ ให้เข้าถึงใจประชาชน เพื่อคนจะได้ยึดธรรมะเป็นที่พึ่ง เพราะว่าถ้ายึดตัวบุคคลเป็นที่พึ่งเนี่ย ถ้าตัวบุคคลนั้นยังเป็นปุถุชนเนี่ยมันสั่นคลอนได้ แล้วคนที่ตัวบุคคลเป็นที่พึ่งใจมันก็หวั่นไหว แต่ถ้ายึด เลยตัวบุคคลไปถึงธรรมะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แม้จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกระทบกระทั่งบ้างในเบื้องต้น แต่ว่าในสุดเราก็ตั้งสติได้ทัน แล้วก็ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นแหละมาแก้ มาปลุกจิตสำนึกเราแล้วก็ตั้งสติให้ทันแล้วก็ รวมใจกันรวมตัวกันเพื่อตั้งมั่นและแก้ปัญหาได้ ผมเชื่อว่าชาวพุทธ ส่วนใหญ่ยังมั่นคงอยู่กับคำสอนพระพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งพระสงฆ์ก็เถอะก็ยังเชื่อมั่นว่ารูปที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยยังมีเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องหนุนพระเหล่านี้ ให้ท่านได้แสดงธรรมะที่แท้จริงปรากฏตัว แล้วก็ออกมาช่วยกันใช้การปฏิบัติของท่านเนี่ย รักษาพระศาสนาปกป้องพระศาสนา นะครับผมก็พูดแค่นี้ครับ